แฟนเพจที่ น่ารักทุกท่านครับ ก็เมื่อวานนี้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่มีต่อ ศึกอังวะก็การกู้บ้านกู้เมือง วันนี้ก็ดูเม้น นะจากคลิปวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง พม่ารบกับกะเหรี่ยง คิดไปคิดมาแล้วมันเหมือนกับ กงกรรมกงเกวียน คิดไปคิดมาแล้วมัน เป็นไปได้ว่า กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง หรือพุทธองค์ท่านก็บอกว่า ใครทำกรรมอะไรไว้ใครทำเวรอะไรไว้ ก็น่าจะได้เวรกรรมนั้นกลับคืน เพราะอะไรเด้อครับก็เพราะว่า อยุธยาเนี่ยแตกสองครั้งสองครา ก็มาจากฝีมือ อังวะทั้งนั้นเลย นะครับก็ เมื่อ ฝ่ายชนะเนี่ย สิ่งที่ต้องกระทำก็คือ กระทำอะไรก็ได้ ตามใจตัวเองเพราะตัวเองเป็นผู้ชนะ ส่วนผู้แพ้นั้น ไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์และฎีกา ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้แพ้เท่านั้น พอเรามาคิดถึงกะเหรี่ยงรบกับพม่าในเวลานี้ ก็ เวลานี้วันที่ 26 เมษายน 67 กะเหรี่ยงรบกับพม่ามาก็เกือบ หนักๆมาก็หลายๆเดือนแล้ว นะครับก็มีผลออกมาว่า ทหารพม่า ก็ยกกองทัพมาเพื่อ ปราบกะเหรี่ยง ที่ จังหวัดเมียวดีหรือว่าจะ ผ่านแถวเมืองกอกะเล็ดนะที่พูดแล้วก็ออกข่าวอยู่ ก็ทหารพม่าก็ไม่สามารถที่จะ ยกทัพผ่าน เมืองกอกะเล็ดเข้ามาเมืองเมียวดีได้เพราะว่า ตรงนั้นเป็นภูเขา แล้วก็คดเคี้ยว ถนนหนทางลำบากมากๆทหารกะเหรี่ยงก็เลยไป ดักซุ่มอยู่บริเวณนั้นทำให้ทหารพม่า ได้รับความเสียหายจนณเวลานี้ทราบว่ายังไม่สามารถที่จะ ผ่านเมืองกอกะเล็ดเข้ามายึดเมืองเมียวดีคืนได้ อยากจะนำเรียนให้แฟนเพจได้รับทราบว่าการสงครามการรบราฆ่าฟันกันเนี่ย ถ้า เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับเอาเฉพาะเมืองไทยเรา อยุธยา ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองรบกับพม่าหรือว่าอังวะเนี่ย ก็ถามว่ามีเหตุโกรธเคืองกันหรือไม่มีเหตุทำให้ต้องบาดหมางกันหรือไม่ไม่มีครับ สิ่งที่กระทำก็คือบางทีอยาก แสดงอำนาจอยากแสดงโอ้อวด อยากแสดงว่าตัวเก่งข้าพเจ้าเก่งอะไรอย่างนี้ นะครับก็เลยทำให้ มนุษย์เรารบราฆ่าฟันกัน แต่การกระทำหรือว่าการรบราฆ่าฟันกัน อย่างนี้ ไม่ได้คิดถึงผู้เสียในอนาคตว่า10 ปี 20 ปี 100 ปี 1000 ปีไม่ได้คิด แต่คิดว่าทำยังไงกูจะ ชนะอย่างเดียวหรือว่ากูจะรบราฆ่าฟัน กูจะยึดเมืองโน้นเมืองนี้แล้วเอามาเป็นข้าทาสบริวาร หลักพระพุทธศาสนาท่านก็เลยบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยครับเป็นสัตว์ประเสริฐ รู้ผิดรู้ชอบชั่วดีสามารถสื่อสารกันได้ พูดจากันได้ นะครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราพูดจากันได้ไหม ตกลงกันได้ไหมเจรจากันมาได้ไหมว่าเราอย่า ทำร้ายกันเลย เพราะผลการทำร้ายกันหรือผลของสงครามนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลย นะครับกรุงศรีอยุธยา แตก2 ครั้ง นะครับก็ร้างมาตั้งแต่บัดโน้น นะครับจนถึงวันนี้ ถ้าหากว่ากรุงศรีอยุธยาไม่ร้าง หรือไม่เสียทีแก่พม่า2 ครั้ง2 หน จะมีกรุงธนบุรีจะมีกรุงเทพมหานครไหม ก็เป็นสิ่งที่น่าคิด สำหรับวันนี้ก็อยากจะฝาก มิตรรักแฟนเพจที่ติดตาม เรื่องเล่าในอดีตหรือว่าเรื่องเป็นมาใน300 200 400 ปีมาแล้ว นะครับน่าคิด ก็ฝากให้ทุกท่านได้พิจารณาครับผมขอบคุณครับ